ตอนนี้ก็ขับออกจาก Antalya มาได้นิดนึงแล้ว ค่อยได้เห็นแบบธรรมชาติ ได้เห็นแบบภูเขา เห็น ท้องฟ้าอะไรที่มันแบบ ดูสบายตามากกว่าอยู่ในเมืองเมื่อกี้หน่อย อย่างที่บอกอะว่าเที่ยวในเมืองอะมันไม่ใช่สไตล์นิวเลย คือเราก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอะถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองทั้งวันอะแล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกตั้ง 3-4 วันกว่าจะกลับ เราขับรถช้าเราก็ลืมไปว่าที่นี่มันขับเลนขวาใช่ปะเมื่อกี้โดนรถบีบแตรใส่ คือในเมืองมันมีแต่กลิ่นบุหรี่อะทุกคน เราอยากจะออกมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้มากกว่า ตอนนี้ต้องรีบทำเวลาหน่อยแล้ว เพราะว่า 4 โมงเย็นแล้ว แต่ว่าระยะทางที่จะเดินไปถึงแคนยอนอีกประมาณ 1 กิโล อีก 200 เมตร ถึงแล้ว ผิดหวังว่า น้ำไม่เห็นจะเป็นสีฟ้าเหมือนในรูปเลยอะ ที่น้ำมันเป็นสีเนี่ยเพราะว่ามันมีรถตักดินข้างหลังอะเขากำลังทำอะไรสักอย่างอะ น้ำมันเลยไม่เป็นสีฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้ขับมาที่เมืองเคอร์มือไม่รู้อ่านถูกเปล่านะ ที่พักที่นี่ก็ราคา 200 ลีรานะคะ ก็ประมาณ 400-500 บาท ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับการได้ที่พักแบบนี้และอยู่สถานที่นี้นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะแทบจะหาที่พักไม่ได้เลยในราคานี้และคุณภาพแบบนี้นะคะ ในย่านนี้
เรายังหาความอร่อยของเมนูนี้ไม่เจอเลยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะต้องกินอะไรยังไง กินไก่กับ ของที่เป็นเครื่องเคียงยังไง แต่ตอนนี้คือเราหิวมาก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอร่อยแหละ
ได้เวลาออกเดินทางต่อนะคะ ก็เป้าหมายวันนี้ก็คือ Kumluca ใน Google Map อ่ะพอปักหมุดไปอ่ะมันจะให้ไปทางขึ้นเขาเพื่อที่จะไป Kumluca นะ คือใน Google Map อ่ะทางที่เป็นเส้นหลักเลียบทะเลอ่ะมันขึ้นขีดว่ามีการก่อสร้างไปไม่ได้ นิวก็เลยเช็คกับเจ้าของโรงแรมเมื่อกี้ว่าสรุปทางนี้มันไปได้ไหม เขาบอกว่าเขาไม่แนะนำให้ไปทางขึ้นเขา คือทางอะมันยากกว่า ก็คือสามารถไปทางเลียบชายฝั่งทะเลได้ไม่มีปัญหา เขาพูดอย่างนี้นะ ตอนนี้ต้องหาตู้กดเงินก่อนค่ะ เพราะว่าไม่มีเงิน ลีล่าใช้แล้ว ก็คือต้องยอมเสียค่าธรรมเนียมอ่ะ เพราะว่ายิ่งมานอกเมืองอ่ะ การใช้บัตรเครดิตอ่ะมันยากมาก ใช้ไม่ได้อ่ะ ตู้ไม่รับบัตรเหรอทำไงดีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเงินลีล่าใช้แล้ว เพราะว่านิวแลกเก็บไว้ใน SCB Planet หมดเลยที่เป็นแบบเงินยูโรกับเงินดอลลาร์ คิดว่าจะใช้อันนั้นไงตอนแรกอ่ะ แต่ปรากฏว่าหลาย ๆ ที่อ่ะเขาไม่สามารถรูดการ์ดได้อ่ะ แล้วนิวแลกเงินลีล่ามาแค่10,000จากที่ไทยไม่พอใช้เลย มาเจอตู้อื่นแล้วกดได้ไหมนะ ตู้นี้มันสามารถเลือกว่าจะกดเป็นเงินลีล่า เงินดอลลาร์หรือว่าเงินยูโรนะคะ คิดว่า 2,500 น่าจะพอมั้งเผื่อแบบ ต้องเติมน้ำมันด้วย มีการชาร์จ 50 ลีล่าด้วย 50 ลีล่าก็ประมาณ100กว่า โอ้โห ให้มาเป็นแบงค์50แบบ โอ้โห เป็นฟ่อนเลยนะทุกคน อารมณ์เหมือนแบบกดตู้ที่เมืองไทยแบบ10,000แต่ว่าได้แบงค์ร้อยออกมาเป็นฟ่อนอะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ นิวก็ขับรถมาจนถึงที่เมือง Kumluca แล้วค่ะ ก็ขับรถมาจากเคอร์เมอร์เมื่อเช้านะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแวะสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่หนึ่งของเมืองนี้นะคะ มันชื่อว่าโรเดียโฟลิสแอนติกเคนติทุกคนเราจะต้องขึ้นไปบนนู้นอะ มันมีที่จอดรถแต่เขาไม่ให้เอารถเข้ามา เขาไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเขาจะพาเราขึ้นไปชมข้างบนนั้น เราก็ต้องมา Google Translate กัน จริงๆ อยากจะบินโดรนขึ้นไปให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าคิดว่าน้องมินิน่าจะสู้ลมที่นี่ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าลมข้างบนเนี่ยแรงมาก หนุ่มตุรกีของเรานะคะ เขาบอกว่าอยากจะทานกาแฟไหมเดี๋ยวเขาจะไปทำแล้วก็จะมาเลี้ยงเราอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบโอเค เขาออกแนวคล้ายๆ เป็นคนดูแลที่นี่นะ คุยกันไปคุยกันมา คุยไม่รู้เรื่องเดินก็คือ Google Translate กันไประหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาตุรกี <laughs> เป็นความรู้สึกที่แปลกดีเหมือนกัน เพราะว่าเราออกมานอกเมืองเงี้ย คนตุรกีเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้นะ หนุ่มเอากาแฟมาให้ละค่ะ Thank you.
Enjoy your meal.
<laughs> โอเค และนี่ก็คือข้อดีของการเช่ารถค่ะทุกคน เพราะว่าระหว่างทางเนี่ย เราจะได้แวะเห็นอะไรแบบนี้
Order please. หิว ตอนนี้อยู่ที่คาราออส ไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่านะ ยังไม่มีที่พักเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าต้องกินก่อนนะ มื้อนี้ก็คือดูน่า enjoy ที่สุดแล้วตั้งแต่มาก็คือมีกุ้งกินได้แน่นอน มีชีสโรลอันนี้นะคะ แล้วก็มีขนมปังให้เป็นขนมปังแข็งๆเหมือนเดิม ช่วงเวลาที่เหลือสำหรับเย็นนี้ก็หาที่พักแล้วก็นั่งชิลๆไปละกัน จริงๆอ่ะแถวเนี้ยมีที่พักแบบสวยมาก มีเป็นแบบบังกะโลเป็นหลังเลย แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องพอสมควรอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลองหาที่ถูกๆแทนดีกว่า Excuse me, do you have available room for today? One person.
Ha, bir
How much for one night?
Ne kadar diye kaç para diyeceğiz?
คุยกันไม่รู้เรื่องอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เขากำลังพาเข้าไปดูห้อง แต่ว่าเขายังไม่บอกเลยว่าราคาเท่าไหร่ This price is include breakfast.
Niye acaba ya?
I will translate for you.
Bu fiyata kahvaltı dahil mi? Kahvaltı.
No. Okay.
<laughs>
350 ลีราทุกคน เป็นราคาที่น่าจะถูกสุดในย่านนี้แล้วมั้ง Hi. Hi, can you speak English? No. Hello. No เนี่ย นี่คือ the English? No. <laughs> เราเจอคนที่อยู่ที่เมืองนี้จริงๆ คือนิวก็เดินออกจากที่พักมาเพื่อที่จะแบบหาร้านอาหารเย็น แต่ว่าร้านมันปิดหมดเลย เขาก็เลยชวนนิวคุยนะว่าแบบเราเป็นคนที่ไหนมาจากไหนอะไรเงี้ย
Hello guys, this is Ferhat from Karaöz, and we just met 5 minutes ago, and now we are going to the market. We will take some food.
He cook for me because of I cannot cook. <laughs> Is this your home? ตอนนี้มาบ้านผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะทำอาหารเย็นให้กินค่ะ Excuse me, let me help you if you want.
Yes, of course, you will have.
<laughs> ตอนนี้อยู่ในบ้านผู้ชายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาทำเป็นที่พักสำหรับ Airbnb ด้วยนะทุกคน ราคาต่อคืนก็ถือว่าแพงอยู่อะอยู่ที่ 300 กว่ายูโรเนี่ย แต่ว่าที่เนี่ยมี 2 ชั้น มีห้องครัว มีห้องนอน อะไรอย่างงี้เรียบร้อยเลย คือเป็นบ้านหลังนึงแหละ ถ้ามากับเพื่อนๆ มากับครอบครัวก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าสำหรับการมาคนเดียวก็ถือว่าแพงแหละ ผู้ชายให้ล้างผักค่ะ นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถช่วยเขาได้ ผู้ชายให้ปอกเห็ด Is this correct? <laughs>
Yeah, you can collect here.
Okay. You finish cooking.
Chef Ferro is here.
Wow.
Yeah, it's smelling delicious.
Yes.
เชฟของเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนคล้ายๆเป็นแกงไก่นะ รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมกัน Afiyet olsun is a bon appetit.
Aynen.
Enjoy dinner. กินอาหารให้อร่อย is Thai. กินให้อร่อย
กินให้อร่อย
<laughs> Yes. อร่อย เชฟทำอร่อยค่ะ รสชาติแบบว่ากลิ่นพริกไทยนี่ฉุนถึงจมูกเลย โอเคมาก เขาแนะนำวิธีการกินจะต้องกินแบบนี้
Şöyle alıyorsun.
เราก็สงสัยมาตั้งนานว่าขนมปังเนี่ยมันกินกับแกงยังไง One bite
No. Önce batır.
อ๋อจุ่มลงไป
Heh, sos kendini.
จุ่มลงไปอย่างนี้นะ
Şöyle.
แล้วก็เอาแกงขึ้นมาใส่ข้างบน เอาเนื้อใส่ข้างบน <laughs> This is the correct to eat in Turkey.
Yes. Yeah.
กินแบบนี้ทุกคน